สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้พามาดูรถไถนะครับ ดัดแปลงนะครับติดหัวตัดหญ้านะครับ ของไชยนิคมฟาร์มนะครับไชยนิคมฟาร์มติดต่อซื้อหัวตัดหญ้ามานะครับจาก สยามแทรกเตอร์นะครับนี่นะครับ ก็เอามาให้ทางร้านเรานะครับ ดัดแปลงใส่รถไถดัดแปลงให้นะครับ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ลองนะครับ นี่นะครับ ติดระบบสายพานนะครับ ก็เป็นระบบ แบบ สวมนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะไปลองนะครับ ก็ เพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จ ของเพิ่งมาตอน ตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับ ใช้ตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ
หวานเลยหวาน
คันนี้ก็เพิ่ง เข้าศูนย์เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอดีได้เครื่องมาใหม่เปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลเปลี่ยนสายพานนะครับ ตอนนี้ใช้มูเล่หน้าสามครึ่งนะครับสามนิ้วครึ่งนะครับ โครงเกียร์บิ๊กจิ๋วนะครับ ถ้าใครใช้โครงเกียร์บิ๊กจิ๋วจะรู้ว่าจะเร็วอยู่นะครับเกียร์หนึ่งนะครับ ระบบสายพานเป็นแบบสปริงนะครับไม่ได้ทำยกนะครับ ไม่ได้ทำยก หญ้าไม่รู้หญ้าอะไรนะครับนี่นะครับก็ขาดอยู่นะครับ โอเคครับใช้ได้ครับแต่ว่ามันจะสูงหน่อยนะครับ น่าจะลงไม่ต่ำใช้ได้อยู่ครับใช้ได้มันปัดมันปัดขวาแต่ขวานี่มันติดหญ้านะครับก็เลยปัดไปไม่หมดครับ นี่นะขวามันติดนะครับมันปัดไม่ออกนะครับมันติด
มันคายอยู่ที่ไอ้ เดี๋ยวคอยมาครับ ฮะ คอยพูดครับ เดี๋ยวกันว่าเขาคอยว่าคอย
บอบอกโอ๊ตฟังซ้ายฟังขวามันติด
โอ้
ฟังขวามันติดนี่มันไปว่าได้มันก็เลยบ่ดันออกว่าได้เออนี่แค่นั้นละ แต่ถ้ามันเป็นแปลงสมมติเขาเอินมาจากนี่มันก็อยู่ปัดออกมองมันโล่งกันว่าล่ะ อันนี้มันปัดมองมันบ่โล่งมันก็เลยปัดบ่ออกไปซื้อ
เทสไหมกันนะเทสไหมกันนะ
<laughs>
มันปัดเข่า
เอาให้แฟนมาไปทำไม
เออ
มันเป็นร่องน้ำ
มันคือไปอันนี่วะ
โอ้มันตีเลยตัวเนี่ย
ก็มันปัดบ่ออกนะ
อ๋อมันบ่มีของไปวะ
แมนมันยุ่งไปมันก็บ่ออกหรอกเพราะว่าแค่นี้ตัวเคลียร์ซื่อๆ
พี่หนุ่ย
ก้อยดึงออกให้หน่อย
วางมือเด้อ มือกินเนี่ยมึงได้เบี้ยคนพิการเนี่ย
<laughs> มันเคลียร์บ่ออกก็ซื้อ
เดี๋ยวกลับคืนก็ได้ก็ได้เดี๋ยวพี่มันกลับคืนให้
อันนี้อันนี้บ้านเสีเด็กเก่งเนี่ย
หมุนไม่ได้หรอก หมุนไม่ได้หรอก
พี่กลับคืนไม่ได้ปะ
ใช่ครับ
อันนี้บ้านเสีเด็ก
บัวนี่รถเก่าเอามาติดนี่ซื้อครับ
อ๋อ
เพื่อนนั่นซื้อนี่มาให้ผมดัดแปลงใส่ให้อีก ไปซื้อ ลองแลนกลับไปนี่ก็ได้ไปสิรู้มันบ่ติดดอก เพราะว่ามันบ่มีหม่องปัดออกซื้ออันนี้มันก็เป็นตัวเคลียร์ออกซื้อเนาะ
แต่ว่าเป็นแต่ ขนาดบ่ได้เร่งเด้เป็นแต่เขาดีเลยเก่ง
อืมเขาดี โอ้ผู้ใดหยิบมาเอาให้กล้วยก็มาเอาเด้อขาดที่ใส่เนาะ กล้วยมึงได้อยู่นะสอบแล้วยี่สิบบาทเนี่ยมึงไปเอากระสอบมาใส่ขายเนี่ยจริงๆเออยี่สิบบาทนี่
ได้ได้ยี่สิบบาทเนี่ย
ไม่เอาแน่
อยู่ไหน
เดี๋ยวมามามา
เนี่ยงามงามเนี่ยเนาะ
เมียนครับ
ปวดปวดเลยอ่ะ
อืมว่ากักเดียวก็ได้ตัวนี้เพราะว่ายี่สิบบาทก็ได้ยี่สิบกักจักบาทวะ
เอาเอาร้อยหนึ่งก็พอแล้ว ขวดกักหนึ่งก็พอแล้ว เจ็บให้
<laughs> โอนแลนย้อนไปนี่ก็สิรู้
เยี่ยมงามเลย แก้วหูเลยแก้วหูเลย
ที่เด็ดหรือเปล่าครับนี่
โอ้ย
ของกัน
ของไปใช่ปะ
อ๋อ
อยู่แม่ว่าแม่สองพันแปด ล้านไป แล้วเขามาเอง ไม่
มันไก่เนี้ยตัวหนึ่งครับตัวนี้
เดี๋ยว นี่ป่ะ
มีเนี้ยตัวหนึ่งแหละผมมักมัก
ผูกันเอาเอาไว้แล้ว
ฮะ
ฟังไว้แล้วไม่ส่ง
จ้ะ
ก็จะไปปั๊มเงินเนาะ
มักมักยกน้ำยกตัวนี้
เมื่อกี้มัน ด้านฝั่งกำแพงมันไม่มีที่ปัดออกนะครับมันก็เลยติด ฝั่งนั้นไม่มีปัดออก พี่พี่ขอบอกมาโลดพี่ขอบอกมาถนนเนี่ยให้เดี๋ยวมีคนมาเอา
อ่ามากันด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแขกมาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแขกมาเอา
ไอ้ใช่นี่แหละ <laughs> เราได้ไปบัว เออนี่นะครับถ้ามันมีที่ออกมามันก็ปัดออกมาอย่างนี้ครับ อืม ปีกสายพานมันย่อน สายพานนั่นปั๊มมันย่อน สายพานปั๊มมันย่อน
เร่งนักไหมเร่งเรา เดินกัน บ้านแต่บ้านก่อน ไปท้องหมองไม่เฮา
ลองเส
เออบ่พอคนละหมองป้ายงป้ายหยาคนละ
ป้าหยาหมองไปไถวันนั่นแหละ
หญ้ามันบ่สูงมัน
เขาสั่งมาเขาสั่งมาให้ใส่ให้ครับ มันเป็นเนินเป็นเนินมาได้เป็นเนิน คือพอไปขี่เบิ้งอยู่เนี่ยป้าวัดเนี่ยสวนวัดเนี่ย เดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์เบิ้ง นู่นอีกคันนะครับ อันนั้นก็เพิ่งได้ลองสตาร์ทนะครับวันนี้นะครับ เครื่องเก้าห้านะครับ โครงเกียร์ทะเลทองครับ ก็รอเก็บงานนะครับแล้วก็ใส่ฐานข้างหลัง